สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับผม มาหาปู่เจ็ดสอง นะครับ พามารับชมครับโค้งสุดท้ายนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม มาหาปูตั้งแต่ตองวดแล้วครับผมนะครับปูให้ตั้งแต่ต่องวดแล้ว นะครับมื้อนี้ไม่ให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้อีกรอบ นะครับเอามาหอดมาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับอากาศเย็นท่านผู้ชม อากาศเย็นแล้วนะครับผมเอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับ นมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
นะ อ่าเจริญพรเจริญพร
เอาท่านผู้ชม
สาธุค่ะ
เดินทางมาหาปูอีกรอบ นะครับ ไกลมือเข้ามาแล้วนะปูเนาะ
งาน
ครับผม
สอง
มาให้ปูเน้นไม่ให้ปูย้ำให้
นี่กับว่ามันนี่ เดี๋ยวคือเก่าแหละ
ครับ
แต่นี่ก็
เขามา เขามาสามงวดเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขามาสามงวดนะปูเนาะ ตั้งแต่งวด เก้าห้าห้าเก้านะครับงวดนั้นออกห้าเก้า นะครับงวดที่หนึ่ง หนึ่งตุลาคมปู
แม่น
อืม แล้วก็มาสองหก
มาหกสอง
มาหกสองนะปูเนาะ
แม่น
สองหกมาหกสอง แล้วก็สองสามมาสามสอง
สามสอง
ครับ งวดที่ผ่านมามาตะเล็กเด่น หนึ่งกับสอง ปูไห่ต้องงวดแล้ว นะครับ
สุดเต็ม
ชุดเต็ม
แม่น
ครับปู
ถึงบนล่าง ถ้ามาหลุดนั่นเลขนั่น
ครับ
ที่ว่าบนล่างมาทั้งบนล่างเลขมัน
ในชุดเต็มเนี่ยบ่ปู
แม่น
มาทั้งบนล่าง
แม่นตอนนี้คัดคัดได้บ่ได้เท่านั้น
อืม ครับ อ่าอันนี้ชุดที่ปูไห่ตองวดปูไห่ชุดเต็ม
แม่น
นะครับชุดเต็มจะมีเก้าคู่ นะครับ ศูนย์หนึ่งสอง นะครับประกบหาหกเจ็ดมาปู
แม่น
ครับผม
แต่ว่า ตรงก็ได้จะได้อาจคู่หนึ่ง
ครับ
อืมแต่ก็ไว้อาจได้บนได้ล่าง
ครับ
ถ้าผมห่างหน่อยคู่ก็เอาจะตรงเออ
แต่ว่าสามงวดที่เขาเนี่ยเขาตัวกลับมาที่ปู
มันกลับอยู่แต่
ครับ
งวดนี้นั่นถ้ามันเรื่อยๆรถนั่นน่ะอืมมันจะมาคู่หนึ่งจะมาตรงแม่เนี่ยคือคือจะมาตรง
ครับ อันนี้ชุดเต็มนะครับศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
แต่นอกจากเขาบนเขาล่างมันสิมีล่างอาจจะกลับไปซะนะนั่นแหละ
ครับ หนึ่งห้า
เขาเลยเขาเลยกลับไป
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองห้าสองหกสองเจ็ดน้องปูเนาะอันนี้ชุดเต็ม
งาน งาน
อ่า อันนี้ชุดที่ปูคัดให้
ปลายปีเรียก
ฐานเน้นคักๆคือแค่นี้บอกปู
แมน นี่แค่นี้แหละ
บนศูนย์ห้าศูนย์หกสามตัวห้าศูนย์หก เน้นเลยบอกปูสามตัวเนี่ย
มันก็เน้นแล้วเนี่ย
ครับ
นั่นก็ คือศูนย์หกนี่ถ้าไม่รักร้อยใส่ก็
ครับ
ถ้านาจะมาคือ เก้านะเก้าเก้าศูนย์หก
ครับ เก้าศูนย์หกที่ปู
แมนเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์ห้านี่ก็มาได้
ครับ
เพราะว่าเก้านี่มาพามันจะมานำกันน่ะ
อืม ครับ
เรียกนะเขาเลยแยก
แต่ว่าสูตรปูนี่งวดนี่บ่มีติดเก่าที่ปู
มันบ่มีอยู่ตาเลขหลักหลักร้อยเฮานะ
ครับ ครับ
หลักร้อยนะ
อืม
ส่วนมากถ้าศูนย์ห้าศูนย์หกส่วนมากเป็นเก้าเลย
ครับผม อืม
ประมาณนี้
ล่างนี่หกสองหกหนึ่ง
แม่น
ครับ
ตากันคือ หกศูนย์เลยแหละ
อ่าก็คือสี่คู่นี่เห็นบ่ปู
แม่น
ศูนย์ห้าศูนย์หกหกหนึ่งหกสองให้ติดไว้เลยผู้ใดมักหน่อยๆนี่
แม่นหน่อยๆเอาแค่นี้เอา
สี่คู่
แม่น
หาลอตเตอรี่ไว้เลย อ่า
ถ้าผู้ทุนหน่อยเอาคู่เดียวนี่นี่
ศูนย์หก
แม่น ทุนหน่อยคู่เดียว
ถ้าคู่เดียวคือศูนย์หกคู่เดียว
แม่นถ้ามักบนล่างก็สองคู่นี่เพิ่มอืม
ครับ
คือหลักหกอย่างเดียว
อืมท่านผู้ชม
แค่นี้แหละอืม
โอ้ปูเน้นให้คักเลย อ่า
ก็เลยเขาบ่บ่เปลี่ยนแปลงเลขนะ
ครับ อืม บ่ได้เปลี่ยน ถ้าผู้ใดมักสามตัวถ้าบ่มักหาเก่าเก่ามาใส่
แม่นเก้าศูนย์
เก้าศูนย์หกเก้าศูนย์ห้า
เก้าใช่ก็ได้
อืม
เก้า เออ
ครับ อืม
โอ้ศูนย์ห้า
เลขประจำเบ้าเถาจะมาบ่ปู
สามตัวสามตัวคู่นี้นะเขาสองคู่นี่นะ
<laughs> สองคู่เนาะปู
แม่น
อ่า มันถือใจเบ้าเถาได้เนอกบาทนี่ เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกท่านผู้ชม
ถ้าเน้นเน้นศูนย์หกนี่แหละเน้นตัวนี้
อ่า ถ้าปูใดมักตัวเดียวคือศูนย์หก
แม่น
อืมปูย้ำแล้วศูนย์หกตัวเดียว
บ่เปลี่ยนแปลง
นะครับบ่เปลี่ยนแปลง
แม่นถ้าล่างนี่เอาหกหนึ่งหกสอง
ครับ
ตัวตรง
อืม เอาปูย้ำให้แล้วท่านผู้ชมนะครับผม อ่า
ทางมามันก็มาหากับหกเลยละทางเลข
ครับ อืม
แล้วเบิ่ง เอ็ดสูตรสูตรมาหันนางเบิ่งมัน
ครับ
จะเจาะระยะสั้นสองตัวมาตัวนี่เออบนล่าง
ครับปู
แค่นี้มานี่ เอา หลักหน่วยหลักหน่วยบนบวก
ครับ
หลัก สิบล่าง
ครับ
เพิ่มแต้มเออ หนึ่งบวกสี่ได้ห้าห้ากับห้ากับหกมาหก
ครับ ครับ
เจ็ดบวกสองได้เก้าเก้ากับศูนย์มาเก้ามาศูนย์มาบนล่างได้เลขสองตัวมาตัวนี่
ครับ ครับ ครับ
เก้าบวกห้าโอ้เก้าบวกหกได้ห้าห้าห้ากับหก
เก้าบวกหก ครับ
มาหก
ครับผม
สองบวกสามเป็นห้าห้ากับหกมาห้ามาหก
ครับ
มาบนมาล่าง
มาบนมาล่าง
เนี่ยอันนี้สองบวกศูนย์ได้สองสองกับสามมา
มาสาม
มาสามกับสอง
ครับ
มาทำกันอันนี้สี่ บวกสามได้เจ็ดเจ็ดกับแปดเออ เจ็ดกับแปดมาแปดเออ
มาสามแปด
แม่นงวดนี้กันนี่งวดสุดท้ายนี่งวดจะมาเนี่ยหนึ่งบวกสามได้สี่กับห้า
และ สี่กับห้า
มาตัวเออ
อืมและไล่จากขึ้นขึ้นมาจากนี่เขาบ่ปูนะ
นี่ละสองตัวมาตัว บอดิคือคือมันมันมันสิปลายปีมันสิเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรนะ
บ่เขาเนาะพึ่งพึ่งพึ่งมาพึ่ง พึ่งมาช่วงนี้
แม่นสูตรใหม่ๆนี่
อื มครับพึ่งมา
คือวันนี้เดี๋ยวตอนนี้หนึ่งงวด
พึ่งเขามาจากนี่จากงวดนี้
แม่นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดงวดเข้าแปดงวด
พึ่งแปดงวด
แม่นคือเลขนั่น อย่างไรก็สิบกว่างวดเออ
ครับ
บักร้อยงวดอันหกสิบงวดบ่พลาดบ่ค่อยมีดอกอืม
ครับ อืม แต่ว่าสูตรนี้พึ่งพึ่งเขามาเจ็ดงวดแปดงวด
แม่น
สูตรหลักหน่วยบวกหลักสิบ
แม่น
นะครับงวดที่แล้ว อ่า
สี่บวกสาม
สี่บวกสามได้เจ็ดเพิ่ม
เจ็ดกับแปดเออ
ได้เจ็ดกับแปดเพิ่มขึ้นไปแต้มหนึ่งน้ำเจ็ดกับแปด กับมาแปด งวดนี้หนึ่งกับสามเป็นสี่ได้สี่กับห้า
แม่นจะมาตัวเออ
สี่กับห้า
แม่น
เอาบ่มีหกที่ปู
บ่มีทางอืมเพราะว่า
มีแต่ห้าเนี่ย
มันมาบนล่าง
ครับ
อืม
อืม
อันอันนี้เขาก็มาอืมมันก็สูตรอื่นก็มีอยู่อันนี้จ้าจ้าเออ
ครับ เจ้าจ้อ
เออส่วนนี้มัน
อันนี้สูตรไรไหม
แม่นสูตรไรมาหันนะ
อืมสูตรไรไหม
ระยะสั้นเออ
เออ สูตรระยะสั้นท่านผู้ชม
แม่นไอ้เนี่ยคือตอนนี้มากับมานี่เด้
อืม ครับ
หนึ่งหนึ่งหากับนี่นี่ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้ามีอยู่
แต่ว่าสูตรเลขอ่าเลขติดเดินดีทั้งปี
คือสามหกเก้า
สามหกเก้าท่านผู้ชมนี่
นั่นแหละ
สูตรนี้เดินดีทั้งปี
อืมบางคนเขาก็ยังเสียอยู่นี่
มาบนล่าง
แม่น
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาทุกงวดนะปูเนาะ
ยังบ่ลดนั่นแหละ
สามหกเก้ามาทุกงวดงวดที่แล้วก็มาสามแปด อืม ให้ติดสามหกเก้า
วันนี้เพิ่มมากันนี่นี่
ครับ
เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกนี่ปปู
แม่น
อ่า
แต่ศูนย์เก้าดังๆก็จะมาพลิกหัวรวดเลยครับเปลี่ยนมาเป็นศูนย์หกทันทีอืม
อืม ครับ อืม ครับปู นี่ครับ เลข เดินดีทั้งปีนะครับสูตรปูเจ็ดสอง สามหกเก้ามาทุกงวดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วท่านผู้ชมไปไล่เบิง นะครับงวดที่ผ่านมากับสามแปด งวดนี้ปูว่าจะมา เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หก อืม อืม บ่ฝันเลยบ่ปู
ฝันมันก็ฝันบ่เป็นนั่นดอก อืมแต่ฝันดังกี่ไร่ก็
ครับ
สามสี่งวดจะหนามจังสิออก
อืม
<laughs> มันสิขามงวดหลายงวดโพด
เออ ครับ
อืม
อ่า
จึงถึงวันนี้ก็ย่างไรก็นี่ล่ะ
ครับอย่างไรก็คือศูนย์หก
เออ แม่นศูนย์หกศูนย์ห้านี่แหละ
คือผู้ใดในในชุดเอชุดเต็มนี่
แม่น
มาแน่ปูว่า ท่านผู้ชมชุดเต็มนี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ดนี่คือชุดเต็ม อ่า
กาคันมาเดี๋ยวแค่นี้แหละ
ครับ
มานะ
อืม
ตัดตัวนี้เน้น
ถ้าคัดให้จะซ้ำนี่
แม่น
ครับศูนย์ห้าศูนย์หก
ล่างก็สองคู่นี่อืม
ครับ อืม
คือจับหกจับหกอย่างเดียวนี่ถ้าจะ
ครับผม
บนล่างก็นี่แค่นี้เอาหลักหกอย่างเดียว
ครับ อืม
ที่ว่าบ่หลายนะบ่หลายคู่
ครับปู
อืมแต่บ่บ่มักหลาย
เมื่อนั้นปูเบิ้งสูตรได้ก็ครับสูตรอ่าหลักแสน สูตรหลักแสน
โอ้หลักแสนเนาะจะเบิ่งให้เบิ่ง
ครับ
หลักแสน
หนึ่งมาหลักแสนมันบ่ปู
แบบงาน
ครับ
หนึ่งหนึ่งหลักแสน
นี่บ่ปู
ปีหกสี่เดี๋ยวไปลองนะ หกสี่หนึ่งหลักแสน
นี่ปู
เนี่ยเอาเริ่มวันนี้
ครับ
หกสี่ หนึ่งหลักแสนแล้วมันจะเอา เลขตัวเก่าออกตัวหนึ่งนะ
ครับ
เจ็ดกับห้า
ครับ
มาบทมาลางเด้อเจ็ดกับห้ามาห้า
ครับ มาห้าครับผม
หนึ่งหลักแสนเริ่มในปีหกสี่
อื ม
หนึ่งหลักแสนใช่ละนี่
ครับ
หนึ่งกับสองมามาศูนย์สอง
ครับ มาสองครับผม
มาตัวมาตัว
อืม
จะปีหกสี่นี่หนึ่ง
ครับ
แปดกับเก้า มาแปด
มาแปด ครับ
อันนี้ก็หนึ่ง เก้ากับหก มาเก้า
ครับ
หนึ่งหลักแสนศูนย์กับสาม
ครับ
มาศูนย์
มาศูนย์
อันนี้ก็ เจ็ดกับสอง
เจ็ดกับสอง
มาเจ็ดสอง
มาเจ็ดสองอืม
อันนี้ก็สามกับศูนย์
ครับ
มาห้าสาม
มาห้าสาม
เปิดไป
ครับ
เจ็ดกับเก้ามาศูนย์เก้า
ครับ
อืม
อันนี้สูตร สูตรฐานหนึ่งมาหลักแสน
หนึ่งหนึ่งหลักแสน
ครับ
หนึ่งหลักแสนงวดนี้ หนึ่ง ศูนย์กับหกมาหกสองมาหกสองตัวมาตัวมันจะเหลือตัวเก่านะ
มาหกสอง ครับ
นี่งวดนี้
นี่ล่าสุด
ก็หนึ่งกับสองก็จะเหลือเหลือตัวนึงแมน
ล่าสุด หนึ่งหนึ่งหลักแสน
แมน
หนึ่งกับสองตรงมา
ไม่เห็นตัวนึงนี่แหละ
นี่ครับ
มาแต่ปีหกสี่
ล่าง หกสองหกหนึ่ง
เขาก็เรียกตัวนี้มา
ครับปู
จับใส่นั่นเลย
เอาแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ผมมัก มักหาก็ใช้
นะครับ ปู ปูย้ำให้แล้วนะครับสามตัวเขียนให้ตัวสีแดงๆเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์ห้าถ้าผู้ใดบ่มักหาศูนย์หกนะปูเนาะ
แมน
อ่าหรือผู้ใดมักหน่อยๆเอาซี่คู่
แมน
ศูนย์ห้าศูนย์หกหกสองหกหนึ่ง
แมนบนล่างไว้
ถ้ามักตัวเดียวคู่ใดปู
นี่ตัวเดียว
ศูนย์หกคู่เดียว
แมน
อ่าถ้าผู้ใดมักชุดเดียวตัวเดียว
เน้นบนกันล่างอืม
ครับ อ่า นี่ท่านผู้ชม หรือผู้ใดมักเต็มชุดกับเก้าคู่
แมน
นะครับ เอานะครับ ล่างหกสองหกหนึ่งหาหยิบจับลอตเตอรี่เลยท่านผู้ชม นะครับ อ่าหรือสามตัวก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลขประจำเบ้าเท่านี้เก้าศูนย์ห้าเนี่ย เพื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะปูเนาะนะครับกราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม
แมนเอา ไว้ อ่าสดๆมันๆเออ
สาธุครับผมเอาขอบคุณท่านผู้ชมครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ